คดีในวันนี้คือหนึ่งในคดีที่โหดร้ายและซับซ้อนที่สุด ฆาตกรไม่เพียงไร้ความปราณี แต่ยังมีวิธีซ่อนศพที่ทั้งแยบยลและเหนือความคาดหมาย ที่สำคัญยายรันยังตกเป็นเป้าหมายอีกด้วย มาร่วมลุ้น ร่วมสืบ และไขคดีไปกับโคนันเดอะซีรี่ส์ตอน คดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อน เปิดฉากที่ยายรันกำลังพาโคนันคุงไปบ้านพักตากอากาศของโซโนโกะ แต่เหมือนจะงงๆเส้นทางนิดนึง โคนันคุงก็ถามแทงใจดำยายรันไปว่า หรือเราจะหลงทางกันแล้วใช่ไหม ยายรันก็บอกกับโคนันคุงไปว่า หลงทางที่ไหน พามาทางลัดต่างหากล่ะ ในที่สุดยายรันก็พาโคนันคุงมาถึงทางเข้าบ้านพักตากอากาศ ตรงสะพานเหมือนจะมีใครสักคนที่น่าจะไปบ้านหลังนั้นด้วยหรือเปล่านะ พอชายคนนั้นหันกลับมามอง ใบหน้าของเขาถูกพันด้วยผ้าพันแผลทั้งหน้าเลย ยุ้ยสยองมาก เมื่อมาถึงยายโซโนโกะก็เปิดประตูออกมาต้อนรับยายรัน พร้อมกับบ่นออกมาเป็นชุดเลยว่า ทำไมมาช้าจัง ที่ฉันชวนเธอมาที่นี่ ก็เพราะว่าเราจะมาจีบหนุ่มหล่อกันนะ แต่ว่ามีตัวถ่วงอย่างโคนันคุงมาด้วยแบบนี้ ต้องอดแหงเลย หลังจากที่เดินตามยายโซโนโกะเข้ามาในบ้านพักแล้ว ยายรันก็เล่าถึงชายผ้าพันแผลเมื่อตะกี้ให้กับโซโนโกะฟัง ยายโซโนโกะก็บอกกับรันว่า พวกเพื่อนๆของพี่สาวที่มาวันนี้ ไม่มีใครเป็นแผลอะไรนะ เอาล่ะ เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว ห้องพักของรันกับโคนันคุงอยู่บนชั้น2นะ เอาของขึ้นไปเก็บได้เลยจ้า เมื่อขึ้นมาบนชั้น2ก็พบกับห้องเต็มไปหมดเลย ห้องไหนกันละเนี่ย ลองห้องนี้ก่อนแล้วกัน พอเปิดประตูก็พบกับผู้ชายกำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่ โอ้ ขอโทษค่ะ เข้าห้องผิดค่ะ รันรีบปิดประตู และพอเปิดประตูห้องต่อไปและต่อไป ก็ผิดอีกเหมือนเดิม เฮ้อเฟ้อฟ้าจริงๆเลย ในที่สุดเยรันก็เจอห้องพักของตัวเองสักที เจอแล้วเจอแล้วห้องนี้แหละโคนันคุง ให้ตายสิ ก่อนเปิดก็น่าจะเคาะประตูก่อนนะเยรัน หลังจากที่เก็บของเสร็จแล้ว ก็มารวมตัวกันที่ห้องอาหาร ทุกคนเป็นเพื่อนสนิทกับพี่สาวของโซโนโกะ เคยอยู่ชมรมภาพยนตร์เดียวกันตอนสมัยเรียนมหาลัย ยายโซโนโกะก็ภูมิใจนำเสนอเพื่อนๆของพี่สาวสุดๆ คนแรกคือคุณโอตะ เคยเล่นเป็นพระเอก ข้างๆกันชื่อคุณซึมิยะ รับหน้าที่เป็นตากล้อง ต่อมาชื่อคุณทากาฮาชิเป็นฝ่ายฉาก และนี่ฝ่ายช่างแต่งหน้าและเครื่องแต่งตัว เป็นพี่สาวคนสวยของฉันเองจ้า คนสุดท้ายเป็นผู้กำกับและคนเขียนบท ชื่อคุณอิเคดะ จิคาโกะ ตอนนี้บทละครที่เขาเคยเขียนตอนมหาลัยกำลังเป็นที่โด่งดังเลย คุณซึมิยะที่เป็นตากล้องก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายคุณจิคาโกะ เสร็จแล้วก็หันกล้องไปที่คุณทากาฮาชิที่เป็นฝ่ายฉาก ทากาฮาชินายอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ คงหนักประมาณ100 โลได้แล้วมั้ง ทากาฮาชิตอบแบบเขินๆ พี่สาวของโซโนโกะก็หัวเราะชอบใจ อยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้คิดถึงตอนเรียนมหาลัยนะ อาซุโกะด้วย คุณจิคาโกะก็หัวเสียพูดเสียงดังว่าเลิกพูดถึงอาซุโกะสักทีเถอะ อุตส่าห์หนีงานยุ่งมาพักผ่อน อย่าพูดเรื่องของคนที่ตายไปแล้วตั้ง2 ปีจะได้ไหม คุณโอตะก็พูดแซวคุณจิคาโกะไปว่า แม้คำพูดคำจาเหมาะสมกับการเป็นคนดังจริงๆเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะเถียงกันไปมากกว่านี้ คุณอายาโกะพี่สาวของโซโนโกะก็พูดว่า เดี๋ยวเขาจะไปเตรียมอาหารให้เพื่อนๆพักผ่อนตามสบายเลยนะ คุณทากาฮาชิก็บอกว่าเดี๋ยวตัวเองจะขึ้นไปซ่อมหลังคาที่รั่วดีกว่า เพราะว่าตอนค่ำเดี๋ยวฝนจะตกซะด้วยแหละ ส่วนคุณจิคาโกะจะออกไปเดินเล่น แต่ฝนกำลังจะตกนี่ คุณซึมิยะเลยตามไปเป็นเพื่อน และแล้วฝนก็ตกลงมาจริงๆ ตอนนี้เหลือแค่คุณโอตะที่ยืนหล่ออยู่คนเดียว แล้วเขาก็เข้ามาชวนรันไปเดินเล่นกลางสายฝน โดยมีโคนันคุงกับเยโซโนโกะแอบตามไปติดๆ คุณโอตะกำลังหว่านเสน่ห์ใส่เยรันแบบทุ่มสุดตัว ก็มีเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ทำให้เยรันตกใจวิ่งหลงเข้าไปในป่า ท่ามกลางสายฝนที่กำลังตกลงมา มีผู้ชายที่พันผ้าพันแผลแอบมองเยรันอยู่ แล้วสยะยิ้มออกมาที่มุมปาก ในตอนที่เยรันยังไม่ทันระวังตัว ชายผ้าพันแผลก็ใช้ขวานเล่นงานเยรัน แต่โชคดีที่หลบทัน เยรันได้กรีดออกมาเพราะความตกใจกลัว โคนันคุงกับเยโซโนโกะรีบวิ่งตามเสียงกรีดมา เมื่อรู้ตัวว่ามีคนตามมาช่วยรัน ชายผ้าพันแผลคนนั้นก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า เมื่อกลับมาถึงบ้านพัก โซโนโกะก็ได้เล่าเหตุการณ์เมื่อกี้ให้คุณอายาโกะที่เป็นพี่สาวฟัง คุณโอตะบอกว่าตัวเองไปตามหารันจังเลยไม่ทันได้สังเกต คุณอายาโกะก็ถามคุณทากาฮาชิต่อว่าเห็นชายผ้าพันแผลบ้างไหม คุณทากาฮาชิยืนยันว่าตัวเองซ่อมหลังคาอยู่ตลอดเลย แต่ไม่เห็นคนท่าทางแบบนั้นเลยนะ แต่ถ้าเป็นชายท่าทางแปลกๆใส่ชุดคลุมกับหมวกสีดำทำตัวน่าขนลุก ฉันเห็นมันแถวสะพานแขวนตอนที่เข้ามาถึง คุณโอตะกับคุณซึมิยะก็พูดเสริมว่าเห็นชายคนนั้นเหมือนกัน คิดว่าน่าจะเป็นคนแถวนี้เลยไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ คุณอายาโกะพี่สาวก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะแถวนี้ไม่มีใครเลยนะ แล้วไอ้ผ้าพันแผลเป็นใครกันล่ะเนี่ย ตอนนี้ต้องโทรแจ้งตำรวจก่อนดีกว่า คุณอายาโกะที่กำลังพยายามโทรออก แต่เหมือนสายโทรศัพท์จะขาด เพราะโทรออกไม่ได้ พอคุณทากาฮาชิได้ยินก็คิดว่าต้องเป็นฝีมือของชายผ้าพันแผลนั้นแน่ๆ แล้วก็วิ่งสติแตกออกไปที่สะพานแขวนทางเข้าบ้านพัก ทุกคนก็ได้รีบวิ่งตามออกไป แล้วก็ได้พบว่าสะพานขาดไปแล้ว ต้องเป็นฝีมือของไอ้ผ้าพันแผลแน่ๆ น่ากลัวสุดๆเลย โคนันคุงก็สังเกตเห็นรอยที่เสาสะพานว่ามีการสับซะเละเลย ตอนนั้นคุณจิคาโกะก็พูดดึงสติทุกคนว่า ถ้าเรายิ่งกลัวมันมันจะยิ่งได้ใจนะ มันสนุกที่เห็นพวกเรากลัว เพราะฉะนั้นพวกเราต้องห้ามกลัวมัน คุณจิคาโกะได้บอกกับคุณอายาโกะว่า วันนี้มันมืดแล้วเอาไว้พรุ่งนี้เช้าพวกเราค่อยลงเขาไปแจ้งตำรวจกัน ในขณะที่คุณจิคาโกะกำลังจะเปิดประตู ก็สังเกตเห็นว่ามีจดหมายบางอย่างสอดไว้ใต้ประตู พอเปิดอ่านแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนทันที แต่เธอก็รีบปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติ แล้วบอกกับคุณอายาโกะว่ารู้สึกเหนื่อยๆจะขอนอนพักผ่อนหน่อย แล้วก็จะไม่กินข้าวเย็นนะ ตัดภาพมาที่ห้องอาหาร โคนันคุงได้ถามถึงเรื่องของคุณอาซุโกะที่คุณอายาโกะพี่สาวหลุดปากพูดถึงเมื่อตอนกลางวัน คุณอายาโกะเริ่มเล่าว่า อาซุโกะเธอเป็นเพื่อนในชมรมเดียวกัน แต่ว่าอยู่ๆเธอก็ผูกคอตายในห้องของชมรม หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ทุกคนก็แยกย้ายกันไปหมด คุณอายาโกะเห็นคุณทากาฮาชิกำลังปีนบันไดลงมาจากหลังคา ก็ถามคุณทากาฮาชิว่า เป็นยังไงบ้างทากาฮาชิคุง คุณทากาฮาชิก็ตะโกนตอบคุณอายาโกะว่าเหลืออีกนิดเดียวก็จะซ่อมเสร็จแล้วล่ะ ขณะนั้นคุณซึมิยะที่ชอบกล้องเป็นชีวิตจิตใจกำลังถ่ายรูปให้รันกับโซโนโกะอยู่ คุณทากาฮาชิก็ตะโกนลงมาบอกเพื่อนๆว่า มีใครก็ไม่รู้อยู่ตรงหน้าต่างข้างล่าง ตอนนั้นเองก็เห็นไอ้ผ้าพันแผลอุ้มร่างของคุณจิคาโกะผ่านหน้าต่างไป โคนันรีบกระโดดออกทางหน้าต่างตามไอ้ผ้าพันแผลเข้าไปในป่า โดยมีคุณซึมิยะ คุณโอตะ และคุณทากาฮาชิวิ่งตามมาติดๆ อยู่ๆ โคนันคุงก็ได้หยุดวิ่งทันที เพราะว่ามีขาของใครบางคนถูกทิ้งขวางทางไว้ หรือว่าจะเป็นขาของคุณจิคาโกะกันนะ ไม่นานคุณทากาฮาชิก็ร้องตะโกนเสียงดังลั่น เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือแขนของคุณจิคาโกะ คุณซึมิยะออกตามหาร่างของคุณจิคาโกะต่อ แล้วก็เดินไปสะดุดกับอะไรบางอย่าง ปรากฏว่าเป็นร่างของคุณจิคาโกะที่นอนอยู่ที่พื้น คุณซึมิยะได้เข้าไปประคองร่างของคุณจิคาโกะขึ้นมา อยู่ๆ หัวของเธอก็หล่นออกมา เป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆ คนร้ายต้องใจร้ายมากแค่ไหน ถึงจะสามารถทำแบบนี้ได้ เมื่อกลับมาที่บ้านพัก คุณซึมิยะก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในป่าให้กับคุณอายาโกะฟัง ว่าคุณจิคาโกะได้เสียชีวิตไปแล้ว เหตุการณ์ตอนนี้มันก็จะตึงๆหน่อย เพราะว่าทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก หลังจากนั้นก็ช่วยกันเช็คประตูหน้าต่าง ไอ้ผ้าพันแผลมันต้องเข้ามาไม่ได้แน่ๆ ตอนนั้นโคนันคุงกำลังหารองเท้าแตะของคุณจิคาโกะอยู่ เพราะว่าถ้าเขาออกทางประตูหน้า รองเท้าแตะจะต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆ แต่ตอนนี้มันไม่มี โคนันคุงก็ถามโซโนโกะว่ามีประตูอื่นที่สามารถเข้าออกได้อีกไหมครับ เพราะว่าตอนที่พบศพคุณจิคาโกะใส่รองเท้าด้วย เขาต้องออกไปข้างนอกเองแน่ๆ โซโนโกะบอกว่ามีประตูข้างหลังอีกทางหนึ่งที่สามารถออกไปได้ เมื่อไปดูก็เจอรองเท้าแตะของคุณจิคาโกะจริงๆด้วย ที่มั่นใจแบบนั้น เพราะยายโซโนโกะบอกว่าตัวเองเตรียมรองเท้าแตะมาเท่ากับจำนวนคนเลย แต่เพราะอะไรกันนะ ทำไมคุณจิคาโกะถึงไม่ยอมออกประตูหน้า หรือว่าไม่อยากให้ใครรู้ หลังจากที่ล็อกประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนาแล้ว เยรันก็มาขอนอนกับโคนันคุง จริงๆ เยรันก็คงจะกลัวแหละ เพราะว่าตัวเองโดนจ้องจะเล่นงานอยู่ ในตอนที่โคนันคุงกับเยรันกำลังหลับอยู่ ก็มีไอ้ผ้าพันแผลบุกเข้ามาในห้อง หวังจะใช้ขวานฟันลงไปที่ร่างของเยรันที่กำลังนอนหลับ โคนันคุงใช้เท้ายันไปที่ร่างของรันเพื่อให้พ้นจากขวานของชายผ้าพันแผล แต่ยายรันเป็นคนที่นอนหลับลึกก็ไม่ยอมตื่น โคนันเลยใช้หูกระต่ายแปลงเสียง ตะโกนให้รันตื่นจนในที่สุดยายรันก็ตื่นขึ้นมา โซโนโกะที่ได้ยินเสียงกรี๊ดของยายรันก็รีบมาเคาะประตู เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูของโซโนโกะ ชายผ้าพันแผลก็ได้วิ่งออกทางประตูระเบียง โคนันคุงกำลังจะวิ่งตามไป แต่เพราะตอนที่ช่วยเยรัน โคนันคุงได้โดนชายผ้าพันแผลเล่นงานจนข้อเท้าแพลง มันเข้ามาได้ยังไงกันนะไอ้ผ้าพันแผลเนี่ย คุณทากาฮาชิเดินเช็คไปที่ประตูระเบียง ก็เจอรอยตัดกระจก หรือว่ามันตัดกระจกแล้วล้วงมือเข้ามาเปิดกลอน คุณโอตะก็พูดว่า เอ นี่มันชั้นสองนะ มันปีนขึ้นมาได้ยังไงกัน โคนันคุงคิดว่า แปลกแฮะ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่แท้ๆ ถ้าไอ้ผ้าพันแผลมันเข้ามาจากข้างนอก ต้องมีรอยโคลนเปื้อนบ้างสิ แต่นี่ไม่มีเลย เป็นเพราะอะไรกันนะ คุณซึมิยะบอกกับทุกคนว่า ตอนนี้ถ้าแยกกันอยู่น่าจะอันตรายเกินไป พวกเราควรจะไปรวมตัวกันที่ห้องอาหารดีไหม ทุกคนก็เห็นด้วยกับคุณซึมิยะ ขณะที่ยารันกำลังอุ้มโคนันคุงที่กำลังโวยวายอยู่ เพราะว่าโคนันคุงข้อเท้าแพลง ที่จะให้ยารันอุ้มมันน่าเกลียดจะตายไป แต่ตอนนั้นเอง โคนันก็สังเกตเห็นสร้อยคอของคุณจิคาโกะอยู่กับคุณอายาโกะ คุณอายาโกะเล่าว่า เธอเห็นมันตกอยู่ที่หน้าประตู หลังจากที่พวกโคนันวิ่งตามชายผ้าพันแผลเข้าไปในป่า คุณโอตะเข้ามาพูดปลอบใจยารันว่า พวกเรามีกันตั้ง6คน ไอ้ผ้าพันแผลมีแค่คนเดียวมันสู้เราไม่ได้แน่ๆ โคนันคุงจะโมโหคุณโอตะแล้วนะ มี7คนต่างหากล่ะ โคนันคุงรู้ขนาดตัวของไอ้ผ้าพันแผลด้วยนะ พร้อมกับทำท่าทางใหญ่เลย รอบอกประมาณนี้นะ รูปร่างกลางๆ ไม่อ้วนไม่ผอม แล้วโคนันคุงก็หันแวบไปเจอกล้องของคุณซึมิยะ จำได้ว่าได้ถ่ายตอนนั้นไว้ด้วยนี่ พอเช็คดูก็พบว่าที่คอของคุณจิคาโกะยังมีสร้อยอยู่จริงๆ แสดงว่าไอ้ผ้าพันแผลนั่นต้องย้อนกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งก่อนที่จะออกไปอีก ถ้าเป็นคนในบ้านต้องทำได้แน่ๆ แต่เอ๊ะ ตอนนั้นทุกคนอยู่กันครบนี่นา โคนันคุงก็ได้ถามคุณอายาโกะว่า คุณอายาโกะเป็นคนที่อยู่กับคุณจิคาโกะเป็นคนสุดท้ายนี่นา มีอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ คุณอายาโกะก็เล่าว่า มีจดหมายสอดอยู่ที่ประตูของคุณจิคาโกะ หลังจากที่เปิดอ่านแล้ว หน้าเธอก็ถอดสีเลยแหละ แสดงว่าจดหมายนั่นเป็นสิ่งที่ล่อให้คุณจิคาโกะออกไปข้างนอก คนร้ายที่ฆ่าคุณจิคาโกะต้องเป็นใครสักคนในบ้านหลังนี้นี่แหละ แต่ทำไมมันต้องทำร้ายยาลันด้วยนะ ยายรันต้องไปรู้ความลับบางอย่างของคนร้ายโดยไม่รู้ตัวแน่ๆเลย ขณะนั้นเองฟ้าก็ผ่าลงมาอีกครั้งทำให้ไฟดับ คุณอายาโกะในฐานะเจ้าบ้านก็อาสาไปเอาเทียนที่ห้องครัว โดยมียายรันกับโคนันคุงไปด้วย ในระหว่างทางเดินก็มีขวานพุ่งมาที่รันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ยายรันไหวตัวทัน ใช้เท้าถีบไปที่ด้ามขวานจนหัก พร้อมกับโคนันคุงที่กลิ้งตกลงมา อยู่ๆ ก็มีเสียงกรี๊ดของยายโซโนโกะดังมาจากห้องอาหาร พอรีบไปดูก็เจอว่าหน้าต่างชั้นสองกระจกแตกละเอียดเลย โคนันคุงให้ยายรันอุ้มไปดูที่หน้าต่างนั่น เมื่อดูโคนันก็รู้เลยว่าไอ้ผ้าพันแผลมันไม่ได้พังหน้าต่างเข้ามาจากด้านนอก เพราะกลอนอีกข้างมันไม่ได้ล็อก คนร้ายต้องเปิดไปจากข้างในนี่แหละ แล้วค่อยทำการพังประตูหน้าต่าง เหมือนกับว่ามันเข้ามาจากข้างนอก โคนันคุงสังเกตเห็นรอยตรงราวระเบียง ก็เสริมข้อสันนิษฐานของโคนันให้ประติดประต่อกันได้แล้วล่ะ ทีนี้จะยิงเข็มยาสลบใส่ยายรันเพื่อใช้ไขคดี โคนันยิงเข็มยาสลบออกไปอย่างมั่นใจ กะให้โดนยายรันแต่พลาดไปโดนยายโซโนโกะ แต่เอาล่ะ โคนันคุงต้องไขคดีแล้วโดยใช้เสียงของยายโซโนโกะแทน อะแฮม ฉันรู้แล้วแหละว่าคนที่ฆ่าคุณจิคาโกะคือใครกันแน่ ตอนที่รันโดนทำร้าย ถ้าไอ้ผ้าพันแผลเข้ามาจากข้างนอก ทำไมไม่มีรอยเปื้อนโคลนเลยล่ะ ทั้งๆที่ข้างนอกฝนตกหนักมากแท้ๆ ก็เพราะว่าคนร้ายมันอยู่ในบ้านหลังนี้ไงล่ะ มันใช้ห้องของคุณจิคาโกะผ่านมาที่ห้องของรันเพื่อทำร้าย แต่เพราะรันร้องเสียงดัง มันก็เลยหนีไปทางห้องของคุณจิคาโกะ แล้วก็ทำตัวเฉยๆมารวมกับทุกคนที่ห้องของรันในตอนนี้ คุณโอตะก็พูดแย้งว่า คิดให้ดีๆนะ โซโนโกะจัง เพราะตอนที่ไอ้ผ้าพันแผลมันอุ้มจิคาโกะ ตอนนั้นพวกเราอยู่กันครบเลยนะ โคนันคุงอธิบายผ่านเสียงของยายโซโนโกะว่า ถ้าใช้ตุ๊กตาพันกับสายเปียโนล่ะ แล้วเอาศพของคุณจิคาโกะผูกติดกับตุ๊กตาไว้ โดยใช้สายเปียโนผูกที่หัวของตุ๊กตาไว้แล้วก็ร้อยผ่านระเบียง กะว่าให้ตุ๊กตาแกว่งได้พอดี แล้วก็ตัดสายเปียโนนั่น หลังจากที่ตุ๊กตาลอยผ่านหน้าต่างแล้ว ก็รีบเก็บทุกอย่าง คนที่จะสามารถทำแบบนั้นได้ ก็คือคนที่อยู่ในระเบียงตอนนั้น นั่นก็คือคุณทากาฮาชิ หลักฐานคือ รอยเปียโนตรงราวระเบียงสองเส้นนั้น คนที่ทำได้มีแต่คุณทากาฮาชิที่เป็นฝ่ายฉากในสมัยเรียนมหาลัยไง คุณทากาฮาชิก็ยังตีหน้าซื่อๆ ถามว่าแล้วฉันจะทำยังไงกับศพที่ดึงขึ้นมาล่ะ เพราะว่าฉันก็วิ่งตามคนอื่นไปในป่า แล้วก็ยังเห็นชิ้นส่วนที่ถูกแยกไว้ของจิคาโกะด้วย ตอนนั้นฉันก็ไม่ได้แบกศพไปด้วยสักหน่อย ใช่ไหม ฉันไม่ได้แบกศพไปด้วยใช่ไหม คุณทากาฮาชิหันไปถามคุณโอตะกับคุณซึมิยะที่ไปด้วยกัน จริงๆแล้วคุณทากาฮาชิไม่ได้อ้วนหรอกนะ เพราะงั้นจึงเอาหัวของศพคุณจิคาโกะใส่ซ่อนไว้ที่ท้องได้ โดยนัดคุณจิคาโกะเข้าไปในป่า แล้วลงมือฆ่าหั่นศพเธอ หลังจากนั้นก็นำหัวของคุณจิคาโกะมาซ่อนไว้ในท้อง แล้วก็มาใช้ทริคต่างๆที่ระเบียง พอเสร็จแล้วก็นำหัวมาซ่อนไว้ที่ท้องเหมือนเดิม ที่เหลือก็แค่แกล้งออกไปตามหาคุณจิคาโกะ แล้วก็ทำเป็นเห็นชิ้นส่วนต่างๆของคุณจิคาโกะ คุณทากาฮาชิก็แค่ทำให้คนอื่นเชื่อว่าตัวเองนั้นหนัก 100 กิโล เพื่อจะได้ใช้ทริคต่างๆที่วางแผนไว้ได้ง่ายๆ และที่คุณทากาฮาชิตามทำร้ายรันเป็นเพราะว่ารันบังเอิญเปิดประตูเข้าห้องผิด ทำให้รันเห็นรูปร่างที่แท้จริงของคุณทากาฮาชิว่าเป็นยังไง ถึงรันจะดูไม่ใส่ใจและจำไม่ได้แล้ว แต่ถ้ารันจำได้ขึ้นมาล่ะ ทุกอย่างต้องจบลงแน่ๆ เลยหวังจะทำการฆ่ารันเพื่อปิดปาก ไม่ให้ความลับที่ปิดไว้ถูกเปิดเผย และแล้วคุณทากาฮาชิก็สารภาพออกมาทั้งหมด ว่าเขาเป็นคนที่ลงมือทำเองทุกอย่างตามที่โคนันคุงสันนิษฐาน ที่ทำไปทั้งหมดเพราะอยากแก้แค้นให้กับอาซุโกะ เพราะคุณจิคาโกะได้แอบขโมยผลงานบทละครของอาซุโกะไปเป็นของตัวเอง จนทำให้ตัวเองเป็นที่รู้จักจนโด่งดังได้รับรางวัลคนเขียนบทหน้าใหม่ ก่อนที่อาซุโกะตัดสินใจผูกคอตาย เขาได้บอกกับฉันว่าจะไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว สุดท้ายอาซุโกะก็ลงมือผูกคอตัวเองในที่สุด ทูตแห่งความยุติธรรมที่คุณทากาฮาชิภูมิใจนักหนา ว่าตัวเองแก้แค้นแทนสำเร็จแล้ว แต่การที่จะทำร้ายและฆ่าคนอื่นเพื่อปิดบังความผิดของตัวเองนั้น ก็เป็นได้แค่ฆาตกรกระหายเลือด คุณทากาฮาชิพยายามยกระดับการล้างแค้นของตัวเองให้กลายเป็นภารกิจแห่งความยุติธรรม แถมยังพยายามจะลบรันคนที่อาจจะเปิดโปงความจริงของตัวเอง เพื่อปิดปากและควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด จริงๆแล้วเขาก็แค่พยายามหาข้ออ้างให้การฆ่าฟังดูสูงส่งและชอบธรรม ความยุติธรรมไม่อาจเกิดจากการฆ่าคน เพราะทันทีที่คุณตัดสินใจเอาชีวิตคนอื่น ความชอบธรรมที่คุณอ้างมันก็หมดไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันจนจบนะคะ ถ้าชอบแนวนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวลึกลับที่รอคุณมาคลี่คลายค่ะ